การเลี่ยงเป็นทหารของคนไทยในอดีต เหตุมองทหารเกณฑ์ เป็นกลุ่มคนที่เลวทราม การเกณฑ์ทหารในยุคจารีตหรือรัฐโบราณของไทย คือการรวบรวมไพร่ มาเป็นแรงงานให้กองทัพ ไม่มีระบบทหารอาชีพ ในอดีต ไพร่จะมีสังกัดขุนนางหรือเจ้านายของตนเอง ราชสำนัก ไม่ได้ควบคุมไพร่เหล่านี้โดยตรง แต่ควบคุมผ่านขุนนางอีกทอดหนึ่ง โดยขุนนางจะมีพันธะ ในการอุปถัมภ์ไพร่ ในสังกัด ดูแลเกี่ยวกับการ คดีความอันเกิดแก่ไพร่ รวมถึงจัดการสะสางความเดือดร้อนทั้งหลายของไพร่ และกับไพร่จะถูกขุนนางเรียกไปใช้แรงงานตามรูปแบบความสัมพันธ์ในระบบศักดินาสวามิภักดิ์ ความสัมพันธ์ระหว่างขุนนางกับไพร่คือหลักในการเกณฑ์ทหารของรัฐไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาเรื่อยมา จนกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนการยกเลิกระบบไพร่ทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 หลักการเกณฑ์แรงงานไพร่แต่เดิมนั้นกำหนดว่าชายที่มีอายุ 18 ถึง 60 ปี มีหน้าที่รับราชการ ต้องมาเข้าทะเบียนที่กรมพระสุรัตวดี หน่วยงานหลักในการกำกับดูแลการเกณฑ์ไพร่พล เจ้าพนักงานหรือสัสดี จะสักที่ท้องแขน หรือหลังมือของไพร่เพื่อระบุตัวตนว่าเป็นคนในสังกัดกรมกองใด เรียกว่าการสักเลขหรือ จีนเลขนั่นเองนะครับ หลังจากสักเลขไพร่ผู้นั้นก็จะได้สังกัดและกำหนดรับราชการต่างๆเช่นไพร่ที่อยู่หัวเมืองชั้นใน คือตั้งแต่ชัยนาท ทางทิศเหนือ ถึงเพชรบุรีทางทิศใต้ และปราจีนบุรีกับ ฉะเชิงเทรา ทางทิศตะวันออก ถึงราชบุรีและ ทางตะวันตก ไพร่ในสังกัดหัวเมืองเหล่านี้จะเข้ามารับราชการที่กรุงเทพมหานครปีละ1รอบเป็นเวลา2 เดือนนะครับ โดยปกติแล้ว ไพร่ในสังกัดหัวเมืองชั้นนอกจะขึ้นตรงต่อขุนนางในหัวเมืองนั้นๆนะครับ มีหน้าที่รับราชการปีละ1รอบเช่นกัน ระยะเวลาแตกต่างกันไปแต่ละกรมกอง อย่างไรก็ตาม การสักเลขในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จะกระทำอย่างเข้มงวดในเขตราชธานี หรือกรุงเทพมหานครนะครับ และหัวเมืองชั้นในเท่านั้น จึงมีไพร่อีกจำนวนมากที่ ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ถูกเกณฑ์มารับราชการ ตั้งแต่ปลายสมัยกรุง อยุธยาเป็นต้นมานะครับราชสำนักได้กำหนดวิธีการผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร โดยไพร่ ต้องจ่ายเงินให้แก่ขุนนางที่ต้องสังกัดเพื่อแลกกับการไม่ต้องรับราชการทหาร วิธีการนี้ปรากฏในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เช่นกัน ยกตัวอย่างไพร่หลวงในสมัยรัชกาลที่ 5 ต้องจ่ายเงิน 9 ถึง 12 บาทต่อปีแทนการถูกเกณฑ์แรงงานนะครับ เจ้ากรมปลัดกรมต่างๆที่ไพร่สังกัดจะเก็บเงินเหล่านี้ส่งไปยังกรมพระสุรวดี พร้อมแบ่งส่วนหนึ่งให้แก่เจ้ากรมปลัดและนายกองนายหมวดทั้งหลาย ในฐานะผู้ ควบคุมไพร่เหล่านั้น โดยวิธีการนี้ไพร่จำนวนไม่น้อย จึงยอมเสียเงิน แทนกับการรับถูกเกณฑ์ทหารนะครับ เมื่อไพร่ ที่มีกำลังทรัพย์สามารถจ่ายเงินแทนการเข้ารับราชการทหารได้ ไพร่ที่ไม่ได้จ่ายเงินแก่ราชการและถูกเกณฑ์ทหารจึงถูกมองว่ามีสถานะต่ำกว่าไพร่ทั่วไป คือเป็นคนไม่มีเงิน คนต้องโทษทัณฑ์ หรือคนที่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจึงต้องมาเป็นทหาร ปรากฏในพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ความว่า เพราะคนที่ส่งมาเป็นทหารนั้น เฉพาะแต่คนที่ไม่มีเงินเสีย ส่วนประการหนึ่ง คนที่เป็นโทษบ้าง อย่างประการหนึ่ง หรือผู้ที่เลวทรามที่สุด ในพื้นเมืองนั้นคือจะทำอะไรไม่ได้เป็นต้น ก็มี อีกข้อความเป็นบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเกี่ยวกับทหารเกณฑ์กล่าวว่า คนในมณฑลอีสาน ซึ่งเลือกคัดส่งมารับราชการทหารอย่างทุกวันนี้ ตกอยู่ในชนชั้นเลว ที่มีความผิด หรือไม่สามารถจะกระทำการอย่างอื่นได้แล้วจึงส่งมาเป็นทหาร พาให้คนทั้งหลายแลเห็นว่า ทหารเป็นบุคคลจำพวกที่เลวทรามกว่าพลเมืองสามัญ นอกจากที่ถูกเกณฑ์เป็นทหารจะ ถูกมองว่ามีสถานะต่ำกว่าไพร่ทั่วไปแล้ว เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า ไพร่ที่เป็นทหารต้องทำหน้าที่เหมือนผู้ใช้แรงงานอย่างไร้ทางเลือก เป็นเหมือนข้ารับใช้ของเจ้าขุนมูลนายที่ตนสังกัด ตอกย้ำสถานะทางสังคมอันต่ำต้อยของพวกเขา กลุ่มหลวงนครชัยศรียังเคยแสดงความเห็นว่า ประชาชนส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นทหารเพราะมองว่าทหารทำหน้าที่เหมือนกุลี ด้วยเหตุนี้ประชาชนจำนวนไม่น้อยจึงพยายามหลีกเลี่ยงการเป็นทหารมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว ดังตัวอย่างเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ ก่อนการเปิดเรียนของโรงเรียนวัดมหันพารามในกรุงเทพมหานครเมื่อพุทธศักราช 2427 ซึ่งเป็นโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรโรงเรียนแรก มีข่าวลือว่า เด็กที่เข้าเรียนโรงเรียนนี้จะถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร เมื่อราษฎรที่ส่งบุตรหลานมาเรียนทราบดังนั้น ต่างพากันขอถอนบุตรหลานจากการเป็นศิษย์ ไปเป็นจำนวนมาก จนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงประกาศชี้แจงความว่า ที่พูดเล่าลืออย่างนี้เป็นการไม่จริง ห้ามอย่าให้ผู้ใดพลอยตื่นเต้น เชื่อฟังคำเล่าลือนี้เป็นอันขาด คนที่ควรจะชักเป็นทหารก็มีอยู่พวกหนึ่งต่างหากไม่ต้องตั้งโรงเรียนเกลี้ยกล่อมเด็กมาเป็นทหารเลย อันหนึ่ง เด็กทั้งปวงนี้ก็ล้วนเป็นบุตรหลานไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งสิ้นด้วยกัน ถ้าจะเก็บมาเป็นทหารเสียตรงๆนั้น จะไม่ได้เชียวหรือ จะต้องตั้งโรงเรียนเกลี้ยกล่อมให้ลำบากและเปลืองพระราชทรัพย์ด้วยเหตุใด เหตุการณ์ต่อมาก็คือข่าวกบฏที่เมืองหลวงพระบางระหว่างพุทธศักราช 2428 ถึง 2430 นะครับ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิมแสงสูตู เป็นผู้บัญชาการทหาร เหตุด้วยจำนวนรีพลในสังกัดไม่พอทำสงคราม จึงต้องเกลี้ยกล่อมหาคนสมัครมาเป็นทหาร โดยให้สัญญาว่าเมื่อรับราชการทหารครบปีแล้วจะปล่อยพ้นจากการเกณฑ์เข้ารับราชการทั้งหลาย ครั้งนั้นจึงมีชาวเมืองราชบุรีและเพชรบุรีสมัครเป็นทหารจำนวนมาก พลทหารเหล่านี้กลายเป็นกำลังหลักของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ในการยกไปปราบฮ่อที่เมืองหลวงพระบางในสมัยนั้นนะครับ ขณะนั้นหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครสมัครเป็นทหารอีกเลย จะเห็นว่า รูปแบบการเกณฑ์ทหารแบบโบราณของรัฐไทยนั้นค่อนข้างละหลวมและไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ราชสำนักมีฐานกำลังน้อย อำนาจการกระเกณฑ์กระจายไปยังเจ้าขุนมูลนายที่ควบคุมไพร่ ไพร่เหล่านี้ จะถูกเรียกตัวเมื่อเกิดสงคราม มาเป็นทหารทั้งที่แทบ ไม่เคยผ่านการฝึกฝน ว่ากันง่ายๆก็คือเป็นชาวนาที่ถูกเรียกมาติดอาวุธนั่นเอง ทั้งอาจมีประวัติไม่ดี อันเป็นเหตุให้ไม่สามารถ จ่ายเงินผ่อนผันการเกณฑ์แรงงานได้ กลายเป็นชื่อเสีย ของทหารเกณฑ์ในมุมของราษฎร ทั่วไปในสมัยนั้น